สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเข้าครัว <laughs> วันนี้ฝนสิเฮ็ดยำเส้นแก้วจ้ะ เส้นแก้วเป็นยังไง หลายคนรู้จักดีนะจ๊ะ หลายคนไม่รู้จัก นี่คือเส้นแก้ว แล้วก็ฝนก็อ่านวิธีทำนะจ๊ะ มันก็มีหลายวิธีมากเลย หลายเมนูแนะนำนะ มีเมนูแนะนำมากมาย แล้วก็วิธีใช้นะจ๊ะ วิธีใช้ก็คือว่า เปิดถุงแล้วนำไปล้างน้ำ และสามารถปรุงรสอาหารในเมนูต่างๆ ได้ทันทีโดยไม่ต้องต้มหรือลวก แสดงว่าเขาก็กินได้เลยนะจ๊ะ แค่ล้างอย่างเดียว แล้วก็อันนี้ฝนซื้ออยู่โลตัสจ้ะ <laughs> แผ่นแป้งเมื่อวานนี้ผู้ใดถามมาจ้ะ ฝนบ่มั่นใจว่าโลตัสมีบ่ แต่ฝนก็คิดว่ามีนะจ๊ะ โลตัส แต่ว่าวิลล่ามาร์เก็ตมีแน่นอน แล้วก็บิ๊กซีอาจจะมีนะจ๊ะ หรือว่าท็อปนี่มีแน่นอนจ้ะ ไป ฝนขออนุญาตต้มยำนี่ฝนมักเฮ็ดน้ำซุปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปต้มน้ำซุปกันเลยจ้ะ มาเฮามาต้มน้ำซุปกันเลย น้ำซุปฝนก็ใส่รสดีแล้วจ้ะ เอาแบบนัวๆ นะ ใส่รสดีจ้ะ ใส่เกลือ เกลืออยู่ไหน ใส่เกลือจ้ะ ลงไปเลย บ่ต้องย้านเค็ม น้ำตาล ใผใส่ผงนัวก็ใส่ได้จ้ะ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง ฝนใส่พร้อม ผงนัว <laughs> แล้วก็ คนคนคน น้ำซุปนี่ปรุงให้มันเข้มข้นนะจ๊ะ เอาแบบรสแบบรสเข้มอ่ะ ถ้าเกิดเฮากินซดน้ำซุปซื่อๆ ก็คือว่ามันแก่ไปประมาณนั้นจ้ะ ถ้าเกิดว่าเฮากินน้ำซุปธรรมดาจ้ะ มันก็สิแบบเอาแค่แบบมีรสชาตินะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดน้ำซุปยำก็แบบว่าให้มันเข้มข้นเลยจ้ะ แบบเค็มหวานนัวไปเลย แล้วก็ใส่หมูจ้ะ อึ๊บ นี่จ้ะ น้ำซุปหมู น้ำซุปหมูสับฝนกะเดือดได้ที่แล้วจ้ะ ซิมมันก่อนนะ เอารสชาติให้มันเค็มหวานนัวจ้ะ พอแล้วจ้ะ เค็มหวานนัวให้รสจัดๆ เนาะ แบบว่าเฮาซิมเบิ่งแล้วรู้สึกออกจะแรงนิดหน่อย จะเลี่ยนนิดหน่อยประมาณเนี้ย เสร็จแล้วเฮาก็ปิดไฟพักไว้ให้เพิ่นเย็นนะจ๊ะ คือว่าเฮาสิไปยำนี่ เฮาก็สิบ่ให้น้ำซุปร้อนเนาะ เพราะมันสิไปลวกผักเฮา เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นเย็น เฮาก็ไปเตรียมเครื่องอย่างอื่นเนาะ จ้ะ อันนี้ฝนเตรียมเครื่องเรียบร้อยเบิดแล้วนะจ๊ะ บ่รู้ว่าลืมอีหยังบ่ อาจจะไม่ลืมแล้วล่ะ <laughs> แฮงเฒ่าแฮงลืมหน้าลืมหลังจ้ะ แล้วเราก็เอาพริกลงไปเลยในน้ำซุปเฮานี่แหละจ้ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะจ๊ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆ เสร็จแล้วก็น้ำมะนาวจ้ะ อันนี้น้ำมะนาวสองลูกเลยจ้ะ น้ำมะนาวสองลูก ใส่ไปส่ำนี้ก่อนจ้ะ เล็กน้อยหนึ่งเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวฝนซิมมันก่อนนะจ๊ะ ชิมดู หอมบักนาวแล้วจ้ะ หอมบักนาวหวนๆ ขึ้นมาเลย เดี๋ยวฝนชิมก่อน เพราะว่าน้ำซุปนี่เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทั้งน้ำตาลทั้งอิหยัง เปรี้ยวหน่อย เบิดเลยเนาะ สองลูกจ้ะ บักนาวฝนใส่สองลูก มีความหวาน มีความนัว มีความเค็ม มีความเปรี้ยว เป็นรสชาติของยำเรียบร้อยจ้ะ ฝนใส่น้ำตาลอีกน้อยหนึ่ง หวานไม่พอ น้ำตาล ชิมอีกหน่อยเฮ็ดไปซิมไปเลยจ้ะ สุดยอด เรียบร้อยจ้ะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆนะจ๊ะต้มน้ำซุปก่อนผู้ใดมักน้ำกระเทียมดองนะจ๊ะใส่น้ำกระเทียมดองลงไปมันก็จะแบบ มีความอร่อยไปอีกแบบนึงนะจ๊ะ ฝนก็ใส่เส้นแก้วกันเลย ใส่เส้นแก้วจ้ะ แตงกวาหั่น มะเขือเทศ หอมแดงใหญ่นะจ๊ะใส่หอมหัวใหญ่ก็ดี ฝนมีอีหยังฝนก็ใส่อันนั้นจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ยำนะจ๊ะฝนก็เอาสูตรยำวุ้นเส้นน่ะละมา แต่ยำวุ้นเส้นฝนใส่เครื่องหลายก็นี่จะใส่พวกลูกชิ้น ไก่ยออีหยังพร้อมนะ มื้อนี้อยาก ให้เส้นแก้วเป็นนางเอก หน้าตาก็สิเป็นคล้ายๆแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวไปซิมเลยนะเดี๋ยวไปกินเลยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีอีกรอบหนึ่งจ้าเนี่ยคือฝนเฮ็ดยำเส้นแก้วนี่คือว่าสำเร็จแล้วนะจ๊ะ เป็นครั้งแรกจ้ะครั้งแรกที่ฝนเฮ็ดกินแต่ฝนก็เฮ็ดแบบยำวุ้นเส้นนั่นแหละจ้ะ ซิมเส้นแก้วกันนะ มันก็บ่ค่อยกรอบเลยจ้ะมันถือกัน น้ำยำแล้วนะ <laughs> ตอนนี้เส้นแก้วเริ่มนุ่มแล้วจ้ะ มีความกรุบๆจ้ะ มีความอร่อย ยำกับบ่พ้นผักคือเก่าจ้ะ <laughs> สดน้ำ มีความ กรุบกรุบ สิถามฝนเนาะจ้าว่า เส้นแก้วมันทำอะไรมาจากอะไรนะ ฝนก็เลยไป search Google หาให้แล้วจ้ะ เส้นแก้วสกัดมาจากสาหร่าย สาหร่ายสีน้ำตาลจ้ะ มันจะเป็นสาหร่ายทะเลจ้ะ ฝนเข้าไปเบิ่งให้เมื่อกี้เนี่ย ยำยุบยุบ <laughs> หมูจ้ะ ฝนใส่พริกประมาณ 7 เม็ด <laughs> เผ็ดเผ็ดจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศหวาน แซ่บจ้ะ อันนี้ก็เป็นเมนูไม่อ้วนอีกแล้วนะจ๊ะ อ้วนน้อย เผ็ดดีจ้ะ <laughs> เผ็ดแต่แซ่บ ฝนบ่ได้ตัดเส้นมัน เสียงเครื่องบิน เครื่องบินมาจ้ะ จรวด ปิดหูไว้เสียงดัง เอาไว้ จรวดทหาร บินซุมื้อจ้ะ จั่งซี้ น้ำเกือบกระเด็นใส่จ้ะ แบบพริก ออกไป เผ็ด เออเผ็ดจัง แซ่บ อร่อยจังก็ มันคืออหย่างอ่ะ เพิ่นจำเพิ่นมาจ้ะ อร่อยจังก็ ผู้ใดแปลได้แปลเพิ่นอะไรจ้ะ อร่อยจังก็คืออะไร แซ่บจ้ะ เดี๋ยวฝนขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝนไปแล้วจ้ะ ตอนนี้ฝนกำลังสิไห้ น้ำตากำลังผ่านหน่อย แต่แซ่บจ้ะ เส้นแก้วกินดีอยู่ ถ้าเกิดว่าแบบยำปุ๊บกินปั๊บคือสิกรอบกรอบๆนะจ๊ะ แต่ว่าฝนยำแล้วฝนก็มานั่งเสิร์ชหาอินเทอร์เน็ตอะจ้ะ หาอินเทอร์เน็ตว่าเส้นแก้วทำมาจากอะไร มันก็เลยเฮ็ดให้เส้นแก้วบ่กรอบ คิดเอานะจ๊ะ ฝนบ่มั่นใจ เพราะว่าฝนเคยเห็นหมู่กินเส้นแก้วดังกรอบๆ หลายคนอยู่จ้ะ แต่ฝนกินบ่เสียงดังเนาะ ฝนอาจจะแช่ในน้ำยำสักพักหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็มากิน ขอบคุณจ้า ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณที่สนับสนุนฝนนะจ๊ะ ขอบคุณที่เป็นผู้อุปถัมภ์ทั้งหมดเลย ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝนกับผู้ใดที่ได้ชม แล้วก็ฝนฝากกดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เผ็ดมาก